ต่อให้แม่ลำบากก็ไม่ยืมเงินเจ้าหรอกอย่าห่วง
ท่านแม่อย่าพูดแบบนั้นเออท่านไม่เคยขออะไรเลยแต่ถ้าขอข้าเป็นลูก ก็ก็ควรกตัญญูต่อท่าน
งั้นดีเลย เอาสูตร ทำถั่วรสกระเทียมมาให้ข้า
เออเดี๋ยวท่านแม่สูตรทำถั่วรสกระเทียมเนี่ย ข้าไม่รู้เลย
เก่งนี่เจ้าสามฉลาดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้จักปั่นหัวแม่แล้ว
เปล่านะ ข้าไม่รู้สูตรจริงๆ
อย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะว่าถั่วรสกระเทียมนี่ทำออกมาตั้งแต่ก่อนเจ้าแยกบ้านแล้ว ได้เงินมาแล้วปิดบังพ่อแม่เหรอ
ข้าไม่เคยคิดแบบนั้นจริงๆนะ
ดูสิ
โอ้ย โอ้โอ้โอ้นั่นไงเอาอีกแล้ว
ถ้ารู้แต่แรกบีบคอเจ้าให้ตายตอนคลอดซะก็ดีตอนนี้จะจะได้ไม่มองข้าเป็นเหมือนหัวขโมย
โอ้ โอ้
เสียใจเหลือเกิน
โอ้ เออท่านแม่ข้าเออ
เจ้า
พี่ใหญ่
โอ้
สาม
ทำไงดี
ไม่ต้องห่วง
ทำไมเจ้าถึงได้ใจร้ายกับแม่ตัวเองขนาด
ขอข้าคิดก่อน
เอ้
นี้
ย ท่านแม่ท่านอย่าร้องไห้สิ
ไปตามท่านปู่มาเร็วเข้าเร็วเข้า
ข้าก็แก่จวนจะเข้าโลงอยู่รอบรอบ
เฮ้ยลุกขึ้นมาก่อนโอ้ยเปื้อนหมดแล้ว
เสียใจ ไม่น่าเบ่งจะออกมาเลย
เอ๊ะ ท่านแม่
เรื่องแค่นี้ก็ทำให้แม่ไม่ได้เลี้ยงเสียเข้าสูงจริง
ข้ามีนัดดื่มชากับสหายกลับตำบลก่อนนะ ช่วงนี้ลำบากท่านแล้วอยากให้ข้าซื้ออะไรมาฝากไหม
เจ้าลูกทรพี ที่ข้าอุ้มท้องเจ้าตั้งกี่เดือนกว่าจะคลอดออกมา
ไม่จ้ะเจ้ากลับไปเถอะ
นั่ง
ย่าเจ้าโวยวายอะไรอีก
เลี้ยงดูจะเป็นสิบสิบปีจนโตมาได้ขนาดนี้
เมื่อเช้าข้าบอกท่านย่า ว่าได้ยินสหายพูดกันอันที่จริงบ้านท่านอาสามน่ะทำถั่วลิสงรสกระเทียมขายตั้งนานแล้วมีขายทั่วตำบลเลย
แค่หัวกระเทียมเจ้าก็ไม่บอกข้า
แสดงว่าสูตรถั่วลิสงรสกระเทียมนี่มีก่อนพวกนั้นแยกบ้านอีกพูดตามหลักแล้วสูตรนี้ก็ต้องเป็นของตระกูลเหลียนสิหากท่านย่าได้สูตรมาเราจะได้ทำการค้า และมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอน
เจ้านี่นะ
พ่อแม่กินอยู่อดๆอยากๆแต่เจ้าไม่เคยสนใจ
เออก็ข้าสนข้าสนอยู่แล้ว
ไร้หัวใจ
โอ้โธ่ท่านแม่โอ้ เอา
ให้เราตายท่านถึงจะพอใจใช่ไหม
มีเรื่องอะไรอีก
โอ้ยมามามามันเอ๋อลุกลุกขึ้นมา โอ้ มันเอ๋อหยุดร้อง